สีสันโซเชียลนะครับตามสัญญาบอกแล้วว่าเดี๋ยวจะพาให้คุณผู้ชมเนี่ยมารับบุญกัน
ดีเลยค่ะ
รับรองว่าคุณอยู่ตรงไหนก็ตาม
อืม
ขอให้คุณเปิดช่องเก้าเราไว้เถอะเดี๋ยวได้บุญ
ค่ะ
อ่ะอยากรู้ใช่ไหมได้บุญยังไง
อยากรู้อยากได้ด้วย
อ้าวไปรับบุญการเชิญฮะ
ค่ะ
เป็นไงผู้ชมฮะรออะไรนะครับสาธุสิครับอย่าสาธุธรรมดาตะโกนกลับไปสาธุ
ต้องเงยคอด้วยนะสาธุ
สาธุ นี่ฮะต้องรับบุญแบบตะโกนเหมือนกันโอ้สุดยอดไหม
โอ้โห สุดยอด
เจ็บคอแทน
เจ็บใจ เจ็บคอแทน โอ้โห
เออ ถือว่าเป็นสามเณรที่ตั้งใจเรียนมากๆนะฮะเสียงดังฟังชัด
ค่ะ อืม
ไม่กลัวว่าจะผิดหรือว่าจะถูก
ตะโกนไปก่อน
เออเนี่ยฮะมันต้องมั่นใจแบบนี้คนรับบุญไป หนึ่งจุดห้า ล้านวิว
ค่ะ โอ้โห
เออพร้อมทั้งสาธุอนุโมทนาบุญ
อืม
สุดยอดบางคนก็บอกว่าเอ๊ะตอนที่ไปรับบาตรเนี่ยอยู่ต้นซอยหรือว่าท้ายซอย
อาจจะคนคนรับอยู่ท้ายซอย
อ่าแต่ว่าคนที่ฝากมาตักล่ะ
น้องเนนอยู่หัวซอย เออ
เอาให้ได้ยินทั่วกันอย่างเงี้ยเหรอ
เดี๋ยวไม่ได้ยินเดี๋ยวไม่ได้ยิน
สุดยอดจริงๆนะทุกคนบอกว่านี่แหละเขาเรียกว่ารับบุญแบบตะโกน
เออ แต่หนูชื่นชมใครรู้ไหมหลวงพี่ที่สวดอยู่ข้างๆเนนอ่ะ
เอ อ ใคร ทำไมอ่ะ
มีสมาธินะ
เออ
เขาก็กดคีย์ตามอยู่จ้าข้างหลัง เออเออ ต้องมีสมาธิมากไม่งั้นเดี๋ยวเพี้ยนไปด้วยอ่ะ น่ารักเชียว
น้องเนนข้างๆอ่ะที่ไม่ได้ตะโกนก็สุดยอดนะ
อืม
ก็พยายามตั้งสตินะ
พยายามมองเหมือนพยายามมองเพื่อนด้วยนะ เหมือนสวดไปแล้วก็เบาได้เบาอะไรเงี้ยแต่อยากคิดในใจถ้าพูดได้เบาได้เบา เฮ้ย
เออแล้วดูน้องอุ้มบาตรเนี่ยหูไม่กลัวเลยนะตอนเช้าๆเนี่ยใส่บาตรข้าวมันจะร้อนนะ
น่ารัก เออมันร้อนจริงนะ
โอ้โห
จริงๆบาทต้องมีเนี่ยเออหลวงพ่อหลวงพี่ถึงมีตัวย่ามเนาะเป็นตะข่าย
ใช่ ตอนผมไปบวชอะแล้วผมก็แบบว่าวันแรกอะนะ
อืม
ก็ยังแบบว่ายังยังไม่เสถียร
อืม
ยังสติยังไม่อยู่กับเนื้อกับตัว คนเขาใส่ปุ๊บอุ้ย
มีสะดุ้งมีสะดุ้ง
ร้อนจริงๆ
อืม
เออจนเราบอกอุ้ยอุ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้บวชอยู่บวชอยู่
เรามีความเชื่อไงว่ากับข้าวร้อนๆทำใหม่ๆข้าวหุงร้อนๆหอมๆได้บุญหนัก
อืม อืมจริงจริงจริงชาวบ้านจะบอกแบบนี้จริง
ใช่ โอเคอ่ะไปเรื่องต่อไปอันนี้ก็น่ารักเหมือนกันนะคะ ทั้งสงสารทั้งขำนะน้องนักเรียนรายนี้คือเขาเปิดหมวกเดี๋ยวนี้จะมีเด็กเปิดหมวกร้องเพลงเนาะ
ฮะ
อยู่ดีๆก็มีคนกลุ่มหนึ่งมาขอแจมขอจอย
อ่า
โอ้โหแต่ว่าไปคนละทิศคนละทาง
ทำไม
สงสารน้องอ่ะไปดูกันค่ะ เออ เป็นไงไหวไหมล่ะคุณผู้ชม
ไม่ผมผมกำลังงงจังหวะที่น้องไปยืนมองแล้วก็แบบ เอาวะ
สู้อะ ตอนแรกนึกว่าน้องจะหงอยอ่ะ
<laughs> เออ
เออไม่ยอมเลยสู้กลับนะมีจังหวะนึงสู้กลับเฉย
เออเออ เนี่ยจังหวะเนี้ยเออ
เออเพื่อนๆกลุ่มนี้เขาเดินไปเจอน้องนักเรียนคนนี้น่ารักกำลังร้องเพลงเพื่อขอทุนการศึกษาเรียกว่าเปิดหมวกกันเนาะให้กับตัวเองอยู่เพื่อนๆกลุ่มนี้เขาไปด้วยกันบอกน้องพวกพี่ขอร่วมแจมได้ไหมก็ไปยืนเต้นกับน้องแต่ดูจากคลิปแล้วตอนแรกน้องก็ไปไม่ค่อยถูกอ่ะ
ครับ ฮะ ฮะ เออ
ตอนแรกมองไปไม่ค่อยถูกเพราะว่าน้องเขาไปไงเอ๊ะทำไมพี่เขาเต้นไม่พร้อมกัน ทำไมพี่เอ๊ะพี่เขาเหมือนจะเต้นเป็นทีมแต่
<laughs> หรือว่าเราร้องผิด
หรือว่าเราร้องผิดแล้วมีพี่ๆก็ไปร้องต่อจิร้องต่อจิลูกเออพอตั้งสติได้เท่านั้นแหละ
เออเออ เออเออ อ่ะเต้นด้วยละกัน
จอยด้วยจอยด้วยคลิปนี้คนดูไปสามจุดห้า
เออ
ล้านวิวคุณผู้ชมคนมาคอมเมนต์บอกว่าดนตรีไปทางเนื้อไปทางคนเต้นไปทางบางคนบอกคนร้องไม่ท้อคนเต้นก็ไม่ถอย
โอ้โห เออ
น่ารัก เคยเห็นอย่างเงี้ยแล้วอยากไปแจมเหมือนกันแล้วก็ให้ตังตังเหมือนกันนะ
ไปสิไปสิ
ทำบุญอะ
ไปสิ
อยากไปแจมร้องด้วย
เออไปสิ
เออ
เอางี้ดีกว่าเอาเอาแค่ให้ตังค์น้องนะ
อะไร ไม่ต้องแจม
เออ
ก็เคยสมัคร Be My Guest เขายังไม่รับเลย บอกเต็มเต็มเลยเต็ม
เดี๋ยวให้วงการเพลงดีขึ้นก่อนนะ
<laughs> โอเคโอเค
แย่เหลือเกิน
โอเค
ไม่กล้าทำเลย Be My Guest รวมกันมาห้าปีแล้ว รวมกันจนจะหมดอายุอยู่แล้วเนี่ย ไม่กล้าทำเพลงเลยตลาดเพลงซบเซาเหลือเกิน
เออ อืม
อ่ะคุณผู้ชมฮะมาเรื่องนี้ดีกว่านะฮะเป็นเรื่องราวของคุณเคยไปร้องเพลงคาราโอเกะชื่อเพลงว่าวิไลหลายใจไหม
วิทยาลัยหลายใจวิทยาลัยหลายใจ
เหรอชื่อเพลงแบบนี้จริงเหรอ
เคยร้องคาราโอเกะแต่ไม่แต่ไม่ไม่เคยร้องเพลงนี้วิทยาลัยหลายใจ
อ๋อเหรอ
คำวัยรุ่นอะวิทยาลัยมหาวิทยาลัยก็ไปไหนไปเรียนวิทยาลัย
อ๋อเป็นเพลงของคุณวิทย์ไฮเปอร์ใช่ไหม
อ่า อ่าใช่
อ่านะฮะ น้องๆเขาไปร้องกันแล้วก็เป็นการเฉลยคำตอบ เออเพราะว่าเหมือนในเนื้อเพลงเนี่ยเขามีคำถามว่าเออเรียนอะไรถึงได้จบยากเย็นจริงหนอ
อ๋อคุณและเพลงนี้
น้องเขาเลยบอกเลยเรียนอันนี้ไงพี่
อืม
จบยากเย็นจริงๆเชิญชมครับ
จากบ้านมาห้าหกปีเรียนอะไรคนดี ถึงจบยากเย็นจริงหนอ
เภสัช ต้องตั้งใจฟัง
แล้วพร้อมใจกันมากเลยอ่ะ
ต้องตั้งใจฟังนะว่าเอ๊ะเขาเขาเขาดุหรือเขาบอกชื่อคณะ
เออ อะไรอ่ะทำไมระบายเหรอน้อง
ระบาย
ระบายความในใจ
เออ
โอ้โหดูสิหลับตาปีเลยอ่ะ
เออ
เออเภสัช เออนี่แหละจบยากเย็นจริงหนอเออนะฮะคนดูเยอะมากแล้วก็บอกว่าเขาไปแซวนะเขาแซวบอกอ๋อนี่เหรอ
<laughs>
อนาคตคนจ่ายยาให้เรา
แหมเรียนหมอเรียนอะไรอย่างงี้มันเครียดนะ
มันยาก
คุณผู้ชมให้เขาผ่อนคลายหน่อย
เออมันยากเออแล้ว
ยาก
inner มาเต็มทุกคน
เออ
เออเข้าใจเข้าใจเข้าใจน้องๆจริงเออเป็นเวลาพักผ่อนเขานะ เออก็คงเครียดอ่ะ
โอ้นี้แล้วพอพอคลิปนี้มาไม่ได้ยินเพลงนี้นานมากเลยนะเนี่ย
เออ
บางทีนึกนึกเพลงเก่าๆเนาะที่มันแบบติดหูอ่ะ
ครับ อืม
อันนี้ติดเอ็นสถานจากบ้านมาห้าหกปี
เออ
เรียนอะไรคนดีถึงจบยากเย็นจริงหนอ
เภสัช
อันนี้ตอบใช่ไหม <laughs> เอออ่ะอ่ะได้อีกเรื่องได้อีกเรื่อง
เออน่ารักน่ารัก
พาไปดูหนูน้อยคนหนึ่งนะคะเขาชอบใส่ชุดสไปเดอร์แมนค่ะแต่ว่าอันนี้น่ารักน่าเอ็นดูเพราะว่าไม่รู้ว่าชุด มันเล็กหรือว่าน้องเขาโตไว
อือฮึ
ไปดูกันค่ะ
มาพร้อมความรับผิดชอบอันใหญ่ยิ่ง ฮะนายรู้ได้ไง ลุงเบนเป็นคนพูดในวันที่เขาตาย
หลานมีพลัง พลังอำนาจอันยิ่งใหญ่ ซึ่งมันจะต้องมาพร้อมกับความรับผิดชอบอันใหญ่ยิ่ง
จำคำลุงไว้อำนาจที่ยิ่งใหญ่มาพร้อมกับความรับผิดชอบที่ใหญ่ยิ่ง
ถ้าเราจะทำอะไรเพื่อคนอื่นเราต้องมีจิตใจเอื้อเฟื้อที่จะทำความดีนั่นแหละคือสิ่งสำคัญไม่ใช่ตัวเลือก มันคือความรับผิดชอบพลังอันยิ่งใหญ่มาพร้อมกับความรับผิดชอบที่ใหญ่ยิ่ง
หลานมีพลัง พลังอำนาจอันยิ่งใหญ่
พลังอำนาจอันยิ่งใหญ่มาพร้อมกับความรับผิดชอบอันใหญ่ยิ่ง
ครับ โอ้โห
แล้วใหญ่จริงๆด้วยลูกเอ้ยเป็นแมงมุมตัวป้อม
เอาจริงๆ ผมว่าเมืองเนี้ยเป็นเมืองที่น่าอยู่นะ
เพราะอะไร
อ้าว เหล่าร้ายไม่เยอะ
<laughs>
ดูสภาพสไปเดอร์แมนสิ
สไปเดอร์แมนเดินเพลินเลยอ่ะ
ไม่ค่อยได้ทำอะไรอะวันๆนอนอยู่กับบ้าน
อืมน่ารักคนดูไปเยอะมากเลยนะคะ
โอ้
สองจุดสอง ล้านวิวเด็กๆชอบใส่ลูกชมพู่ก็ใส่
เออ
ชอบนะอ่ะน่ารักน่ารักมาฝากกันกับช่วงสีสันโซเชียลนะคะ
เออ ครับ
ZAAB TODAY หมดเวลาลงแล้วนะคะเราสองคนลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จำคำลุงไว้